ครับก็เทปนี้นะครับ ผมอยากจะมาแนะนำการทำงาน Real Time Render นะครับสำหรับงาน Interior ห้องนะครับ ที่จะช่วยให้การทำงานกับอะไรที่ดูรกตาเนี่ยดูสบายตาขึ้นนะครับ ก็อันนี้จะสอนบนพื้นฐานของ Blender 4.0 นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัว Render Eevee นะฮะก็งานชิ้นนี้นะครับก็เป็นงานห้องนั่งเล่นนะครับ ซึ่งผมทำมานานแล้วนะครับ แล้วก็ผมพบว่าเวลาผมทำงานโดยการจัดแสงแบบ Real Time เนี่ย ข้อที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะทำให้การทำงานดูยุ่งเหยิงก็คือ เวลาผมใส่พวกไฟพวก reflection plane นะครับ ก็คือ lightprobe อะไรพวกนี้ ตรงนี้มันทำให้เวลาผมทำงานอะไรเงี้ย มันจะดูไม่ค่อยสะดวกสบายใจสักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ถ้าผมอยากจะให้งานตัวที่อยู่บนสกรีนตรงนี้ดูแล้วมีระเบียบนะครับ สมัยก่อนเนี่ยผมจะไปกดตรงนี้นะฮะปึ๊บเราจะเห็นว่าเมื่อผมกดตรงนี้เนี่ย ตรงนี้นะฮะ กดคลิกเนี่ย จะเห็นว่าเมื่อเรากดออกเนี่ย เราจะเห็นว่าภาพรวมของเราที่เป็นพื้นที่การทำงาน 3D เนี่ย ก็จะเห็นเป็น Real Time ชัดเจนนะครับ แต่ว่าข้อเสียของวิธีนี้ก็คือว่า เวลาเราไปคลิกเลือกอะไรเนี่ย เราจะไม่เห็นเอฟเฟกต์นะฮะ ซึ่งก็จะทำให้ทำงานยาก ตรงโหมดนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับการเช็คงานขั้นสุดท้ายนะครับ ทีนี้ปกติสมัยก่อนเนี่ยผมจะมาใช้วิธีนะครับ ก็คือกดคลิกตรงนี้ ซึ่งถ้าผมไม่อยากจะโชว์ reflection plane ที่เป็น lightprobe นะครับ ผมก็จะคลิกตรงนี้ แล้วก็กดซ่อนคลิกตรงนี้นะฮะ ทีนี้ข้อเสียของวิธีนี้ก็คือว่าเมื่อเรากดตรงนี้เสร็จปุ๊บ พอ reflection plane เนี่ยถูกซ่อนเนี่ย เอฟเฟกก็จะหายไปนะครับ หรือถ้าผมรู้สึกว่าไฟเนี่ยมันดูยุ่งรกเนี่ย ผมก็จะไปปิดตรงนี้นะฮะ ซึ่งพอปิดตรงนี้เราจะเห็นว่าไฟก็ถูกซ่อน reflection plane ก็ถูกซ่อน จะเห็นว่าตัว wireframe อะไรพวกนี้ก็จะดูสะอาดตาขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียก็คือว่าวิธีนี้จะทำให้เราไม่เห็น real time effect นะครับ ถ้าจะเห็นก็ต้องไปเปิดแบบนี้นะฮะ ซึ่งพอเราเปิดแบบนี้ปุ๊บ คือ มันทำให้ ดูรก ตาพอสมควรนะครับ ทีนี้ ผมเพิ่งมาพบวิธีการหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยแก้ปัญหาอันนี้ ซึ่งทำให้เวลาทำงานสะดวกมากนะครับ ก็คือให้เราไปกดตรงนี้นะฮะ แล้วไปติ๊ก ตรงนี้ออกปุ๊บ จะเห็นว่าเมื่อเราติ๊กออกเนี่ย ตัวโมเดลของเราก็ยังโชว์ เส้น ที่เป็น mesh อะไรชัดเจนนะครับ ซึ่งจะทำให้การซ่อมงานของเราเนี่ยง่าย นะฮะ ก็คือเวลาผมติ๊กตรงนี้ ก็เป็นโหมดที่ผมจะมาแก้โมเดลซ่อมขยับอะไรเงี้ย และก็ยังเห็นเอฟเฟกต์ของไฟ นะครับ ทีนี้ถ้าอยากจะขยับปรับเปลี่ยนไฟ ขยับตำแหน่งไฟหรือเปลี่ยนก็ปรากฏ คลิกตรงนี้เพิ่มนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถเลือกไฟอะไรได้นะฮะ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าอยากจะแก้โมเดลผมก็จะไปติ๊กตรงนี้ออกนะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็น ทิปที่ผมเพิ่งค้นพบไม่นานนี้เอง แล้วผมรู้สึกว่า สะดวกมากแล้วก็ work มากนะฮะ ก็เลยมาแบ่งปันเพื่อนๆ หวังว่าจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบครับ